กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวต้ายบ้านนา Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ หลังจากห่างหายกันไป ดนเติบพ่อแม่พี่น้อง เป็นเดือนแล้วเนาะบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ มื้อนี้ก็สิมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะแล้วก็มาบอก เอฟ ซี นำเนาะ ห่างหายไป จาก บ่ได้ลงคลิปเนาะ ก็คือว่าช่วงนี้ก็บ่ว่างเนาะเฮ็ดการเฮ็ดงานสงกรานต์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าเนาะ อาจังไดจังไดก็เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้ช่องบ่าวต้ายบ้านนา Channel แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หลังจากห่างหายไป ดนเติบเนาะบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ก็สิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศเย็นดีเนาะ อาจสิเสียงดังแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องข้างในมันสิเป็นโรงงานเนาะ มื้อนี้ก็สิมากินส้มอีกพ่อแม่พี่น้อง พอดีไป ขึ้นเอาหมักเดือเนาะ มากินเมี่ยงหมักเดือเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้ดนแล้วเนาะ หมักเดือก็สุกบ่ล่ะ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปเล่นไส อยู่ห้องเนาะ นอนพักผ่อนอยู่ห้อง หยุดสงกรานต์ สี่มื้อเนาะ บ่ได้ไปเลาะทางใด แจ่วผงเนาะ กินกับหมักเดือ หมักเดือก็หลายอีหลีเนาะ พอดีอยู่โรงงานเนี่ยมันมีข้างหลังโรงงานมีต้นหมักเดือเนาะ ก็เลยเอามากินแหย่งกินส้มลง บางคนสิว่าไปทางใดคือบ่ถ่ายคลิปให้เนาะ บ่ได้ถ่ายช่วงนี้เนาะ จังใดจังใดก็เข้ามา ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อคือเก่าถึงว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง สิพอเดือนแล้วเนาะ อย่าฟ้าวหนีกันไปไสเด้อ เอฟ ซี เนาะ จังใดก็ สิพา หาคลิปทยอยลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เบื่อ มื้อนี้ก็มานั่งอยู่ใต้ร่มม่วงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในโรงงานนี่แหละเนาะ หมากม่วงก็บ่เป็นหมาก สงกรานต์ปีนี้บ่ได้ไปทางใดบ่พี่น้อง ฮ้อนบ่เปียกน้ำเนาะ อยู่โรงงานนี่ก็ บ่มีไผเล่นน้ำเนาะ บ่มีไผกินเหล้ากินเบียร์ปีนี้เนาะ เพราะว่า เขากลับบ้านกันเบิดเนาะ เหลือสองสามคนเนาะ กินเล็กๆน้อยๆไป บ่ม่วนปีนี้ คลิปก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังเนาะลงคลิปก็ มื้อใดก็ถ่ายแต่หม้องเก่าๆเนาะ มันบ่มีหม้องถ่ายหลายเนาะ ก็เลยถ่ายแต่หม้องเก่าเนาะบ่ฮู้ว่า สิมีผู้เบิ่งหรือบ่เบิ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปก็บ่มีหม้องถ่ายแหน่ จักสิเฮ็ดเมนูอิหยังแหน่เนาะ มื้อนี้เปิดงานมื้อแรกเนาะ มื้อนี้ถือโอกาสก็ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเนาะ ก็มาบอกข่าวนำเนาะ ห่างหายกันไปโดนเนาะ จักหน่อยคน ผู้ติดตามว่าสิถามหาจักหน่อยว่าไปทางใดคือบ่เห็นลงคลิปเนาะ มื้อนี้ก็มาบอกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง คือว่า บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะช่วงนี้เนาะ บ่ค่อยว่างกับเหตุการณ์เฮ็ดงานแนว เดี๋ยวสิพยายามถ่ายคลิปเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย